สั่งสตาร์บัคตามคนข้างหน้าจนกว่าจะได้กินน้ำสตรอเบอรี่แต่ว่าไม่ได้กินสักทีรอบนี้เลยจะให้พนักงานเซอร์ไพรส์ดีกว่า ดูดิวันนี้จะได้กินน้ำสตรอเบอรี่ไหมเฮ้ยตัวจริงมีคนข้างหน้านะ ดูดิวันนี้เราจะตามใจพนักงาน สวัสดีครับ อยากได้น้ำแก้วหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นพนักงานทำเซอร์ไพรส์ได้เลยครับ
ได้ค่ะอยากเป็นแบบปั่นหรือเป็นแบบเย็นดีคะ
ปั่นก็ได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องคิดให้
โอเคขอบคุณครับคิดว่าได้น้ำสตรอเบอรี่ไหม
คิดว่าไม่ได้เพราะว่าพนักงานดูไม่ได้ดูคลิปเราคนเนี้ย
เอาพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่เขาอาจจะเปลี่ยนกะ
สวัสดีครับวันนี้อยากกินอะไรดีครับ
เซอร์ไพรส์เลยครับ
เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
วันนี้ไม่ลืมบัตร สวัสดีครับ
150 บาทครับ
ได้ครับน้องเขาดูคลิปจะบอกว่าพนักงานสาขาเนี่ยดูคลิป boomiiboom ทั้งสาขาแต่น่ารักใส่ใจน้องมาทักด้วย เฮ้ยสตรอเบอรี่หรือเปล่านั่นน่ะ เขาใส่อันนั้นลงไป อะไรไม่รู้เหมือนรู้สตรอเบอรี่เลย มาแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ อันนี้น้ำอะไรเหรอครับ
เป็นfrozen strawberry acai with lemonade
เฮ้ยขอบคุณนะคะ
ใช่วันนั้นผมดูด้วยนะ
จริงเหรอขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอบคุณมากนะ
ได้กินน้ำสตรอเบอรี่แล้ว บอกแล้วว่าพนักงานเนี่ยดูทั้งสาขามา3รอบไม่ซ้ำคนเลย แต่ทุกคนดูคลิปหมดสตรอเบอรี่อาซาอิสตรอเบอรี่แท้ๆเลยสตรอเบอรี่ที่ใฝ่ฝัน ชื่นใจมากพนักงานสาขานี้น่ารักมากขอบคุณนะครับสั่งตามคนข้างหน้าได้กินน้ำสตรอเบอรี่แล้ว มีน้ำอะไรที่ยากกว่านี้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวจะสั่งจนกว่าจะได้กิน